ที่ธรรมดาพี่น้อง ผัดหมี่ธรรมดาธรรมดาค่ะ น้ำเดือดแล้วก็เอาหมี่ลงไปพี่น้อง มีสองห่อค่ะโอ้น้ำไหลหมดเลย มีมี มันเป็นน้ำไหลโอ้พี่น้องจ๋า มีน้ำก็ไหลแท้ น้ำก็ไหลแท้พี่น้องน้ำก็ไหลแท้ ที่ตักน้ำออกซะบ่ได้น้ำก็ไหลแท้ กะน้ำบ่ถือซะได้เยอะๆ น้ำไหลโพด น้ำไหลเกินพี่น้องน้ำเอาจัง เส้นมันสิบาน ว้าวมีแช่น้ำแล้วนะ ผัดธรรมดาค่ะใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลใส่ ผงปรุงรส ใส่เกลือ จะใส่เกลือผมได้ผัดหมี่ นิ่มพดพี่น้องเอาน้ำจากนั้นน้ำไหลโอ้ยายโอกาสน้ำบ่ถือกวะ พี่น้องกะน้ำบ่ถือบ่ได้ใส่ถั่วงอกใส่หยังหรอกค่ะ มันบ่มีถั่วงอกบ่หยังแล้วก็ใส่แบบนี้แหละ ผัดแบบขาวๆได้พี่น้องเด้อผัดแบบขาวๆนี่แหละ สิโอเคอยู่ ผัดแบบขาวๆนี่แหละค่ะ น้ำมันไหลพดกะน้ำบ่ถือ <laughs> ไปตักน้ำออกหน่อยนึง น้ำเยอะเกิน ปริมาณแบบแบบไปเติมมาที่หลังค่ะ เส้นหมี่อันเส้นเส้นหมี่แบบ หมี่แห้งนะพี่น้อง ใส่หมี่แห้งผัดค่ะแล้วก็มาแช่น้ำเอานะเอาน้ำมาแช่เส้นหมี่เอานะ หลายอยู่น้ำเยอะๆใส่หลายพุ่น กะน้ำบ่ถือไม่หมดเลย น้ำหลายพดพี่น้อง มีขาวจ้าไม่ใช่มีแดง อยากกินแบบขาวๆพี่น้อง พอดี ซิมแล้วพอดีอยู่ค่ะ